มาอธิบายนะครับ ตัวเจ้า Nouvo Elegant นะครับ ถ้าเกิดเราใส่รีโมทคอนโทรลสัญญาณการขโมยนะครับ ถ้าเกิดเรากดรีโมทตัวนี้ ถ้าเกิดเราเอากุญแจตัวนี้ไปเสียบนี่ เสียบแล้วก็บิด บิดแล้วก็สตาร์ทมือตัวนี้ ฟิวส์จะขาดทันทีนะครับ แก้ปัญหาก็คือว่าเราก็เปิดเบาะ เปิดเบาะเสร็จปุ๊บ เราก็ไขน็อตตรงนี้นะครับ เราก็ดึงอันนี้ขึ้นมา อยู่ใต้เบาะนะครับ ฝั่งนี้เป็นแบตเตอรี่ น็อตสองตัวนี้แกะออกมาเป็นแบตเตอรี่ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกมา ดึงออกมาแล้วก็ไอ้ฝั่งเนี้ยจะเป็นฟิวส์อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะเป็นฟิวส์เหมือนกัน เป็นฟิวส์สำรอง เห็นไหมครับ เป็นฟิวส์สำรองเราก็เอาไขควงแงะออกมา แงะยากจ้ะแงะออกแล้วตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าฟิวส์นี่มันขาดนะครับ ฟิวส์ขาดตอนนี้จะเป็นฟิวส์10 แอมป์แล้วก็สอดเอาฝั่งเนี้ย เอาฟิวส์ฝั่งเนี้ย เอามาสลับใส่ฝั่งนี้ เพราะว่าไอ้ฝั่งเนี้ยมันเป็นฟิวส์สำรองเราก็ดึงออกมาแล้วเราก็ใส่ ตอนนี้มันขาดแล้วเราก็สลับแล้วนะครับ สลับเอาอีกฝั่งเนี้ย ฝั่งที่ขาดเป็นฟิวส์สำรองก็เอามาใส่ฟิวส์นี้แล้วตอนนี้มันก็เราใส่เสร็จแล้วก็มากดดู กดรีโมทดู เห็นไหมครับ ติดแล้ว เวลาเราติดแล้วนะครับ เราห้ามเลยนะครับ ห้ามเอาเจ้ากุญแจเนี่ยไปเสียบแล้วก็บิด บิดแล้วก็สตาร์ทตอนนี้ฟิวส์ก็จะขาดอีก ถ้าเกิดเราใช้กุญแจก็คือต้องใช้กุญแจ ถ้าเกิดเราใช้รีโมทคอนโทรลเราก็ต้องใช้รีโมทคอนโทรลนะครับ ตอนนี้เราก็ไปซื้อฟิวส์มาใส่ แต่ 5 แอมป์มันมีแต่ 5 แอมป์นะ เดี๋ยวจะเอาใส่เป็นฟิวส์สำรองไปให้ ถ้าเกิดมันขาดอีกเราก็เอาฟิวส์ตัวเนี้ยเอาไปใส่ฝั่งโน้น โอเค